และผมก็เคยได้ยินมาว่าขนมปังเนี่ยเวลามากินกับอะไรอ่ะมันก็อร่อยไปหมดแหละครับมันต้องมีเสียงดวงเสียงทายกันบ้าง ได้ไปไหนแล้วพี่เค็มปีเลยดิอ่ะ
เราคอยอยู่ใกล้ตัวตลอดเวลานะครับ แล้วก็ต้องให้ต้องให้คำแนะนำให้กับเด็กน้อยที่กำลังเล่นครับ แต่ผู้ปกครองคนเมื่อกี้นะครับขำอย่างเดียวเลยครับ ไม่ทำอะไรครับแต่กล้องเรา แต่ไม่เป็นไรนะครับ ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
สวัสดีครับผมวันนี้พบกับดอ Theyoungg นะครับผมทุกคนคงเคยเป็นแบบผมกันนะครับเวลาอยู่บ้านเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรกินหรอกครับมันจะมีก็แต่ขนมปัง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 ปัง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 ล้วนๆนะครับ และผมก็เคยได้ยินมาว่าขนมปังเนี่ยเวลามากินกับอะไรอ่ะมันก็อร่อยไปหมดแหละครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองกันว่าขนมปังกินกับอะไรมันอร่อยจริงหรือเปล่า แต่ระดับ Theyoungg ครับ มันจะแค่แกะขนมปังออกมาแล้วก็หยิบทาแยมมันก็ไม่ได้หรอกครับมันต้องมีเสียงดวงเสียงทายกันบ้างดูที่ตากล้องเราเนี่ยจะเตรียมอุปกรณ์ให้เราทั้งหมดเก้าอย่างนะครับ เราจะมาสุ่มกันว่า เราจะได้ขนมเราจะได้ เขาเรียกว่าจะได้ไส้กินกับขนมปังมันจะได้ไส้อะไรจะดวงดีหรือดวงไม่ดีครับ เอาละครับได้แล้วเราก็ได้เตรียมอุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่เก้าเบอร์ครับผมน้ำปลาตาสามก๊กเหมือนเดิมนะครับ อันที่สองครับผมน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ครับ น่าจะซื้อมาจากตลาดนะนะครับ อันต่อไป ซอสพริกซอสพริกพริกพริกนะซอสพริกเผ็ดน้อยครับสูตรใหม่สูตรใหม่ อันต่อไปครับพริกไทยเหมือนกันครับพริกไทยที่นำมาจากเทือกเขาหิมาลัยเหมือนกันครับ ต่อไปนะครับ
มะยงชิดผมมะยงชิดเนี่ยน่าจะเข้ากับขนมปังนิดนึงนะครับ อันต่อไปครับ ข้าวหอมมัน โอเคครับมันก็พอน่าจะกินได้อยู่นะครับดูครับ เอาเลย เอาครับ ไปเข้าครัวครับทำกะเพรา นี่ครับพริกกับกระเทียมนะครับเราต้องสุ่มนะครับว่าเราจะได้อะไรอันต่อไปครับผมมะนาว มะนาวครับหั่นบางๆครับก็น่าจะเข้าขนมปังนิดนึงครับแต่คะแนนอะบอกเลยไม่ได้แพ้ไม่ได้อันต่อไป
มันยังไม่ได้กินเลยนะ
เออนั่นแหละเดาก็จะรู้แล้วเปล่า ตอนนี้ไม่ต้องเดาก็รู้
special สุดๆอ่ะ
เราแค่เบอร์หมูคนนะครับเบอร์เก้า
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือกะปิครับผม
มันคืออะไร
ไอติมช็อกโกแลต ครับ ได้เวลา ที่เราจะต้องสุ่มกันแล้วนะครับ แต่ผมแล้วก็โอย
Round one. Fight!
แมวน้ำปลา แมวน้ำจิ้มซีฟู้ด ได้เด็กหกอุ้ยได้ข้าวดี
เลขอะไร
ได้หกข้าวข้าว นี่ฮะนี่ข้าวเนาะ
เอ้ยต้องห่อด้วย
ครับผมอืมหมดเลยเหรอครับแซนด์วิชสไตล์ครับสไตล์สิงห์บุรีเราครับแซนด์วิชอืมน่ากิน
กินสักคำนึงอ่ะ รีวิว อิ่มไหม
อืมเอ็มเปิมเปิม
อันนี้ให้ให้กี่ดาวดี
อืมห้าดาวขอห้าดาว ถ้าเต็มสิบให้ห้าครับผมให้ห้า
อืม
ไฟเป็นแบบที่สองกันที่จะได้อะไร
Round two.
พร้อมแล้วไป โอ้มลูกพ่อขอให้ได้ของดีเด้อ เลขหนึ่งครับผมน้ำปลา โอ้ my god โอ้ น้ำปลา ครับหมายเลขหนึ่งน้ำปลาตาสามก๊กครับผมกินคู่กับขนมปังฟาร์มเฮาส์ ไม่รู้จะเข้ากันหรือเปล่าครับผมไม่เคยทำใครอยากทำก็เป็นไตนะครับ แต่ทำตามนะพี่น้อง
โอ้ยน้อยไป
ไม่ไปไหนแล้วพี่เค็มปีเลยดีอ่ะ นึกว่าทำอะไรแบบนี้ได้วะ
เอา
เข้าปาก ไม่น่าทำเลย ทำเพื่ออะไรวะเนี่ย เอาละครับ เราจะมาแทนที่สามกันนะครับ ว่ามันจะดีหรือเปล่าเพราะอันอันที่สองสองอันต่ออันที่แล้วอ่ะ โอ้โห zero two อ่ะ zero two อ่ะ zero two อ่ะ เราจะมาดูอันที่สามว่ามันจะได้ดีบ้างหรือเปล่านะครับมาครับ
Round three.
ไฮโลเลขสามอ่ะ ได้เครื่องผัดกะเพรา โอ้โหดวงสวยสามรอบไม่เป็นไรครับเราเป็นยูทูบเบอร์แล้วต้องกล้าทำครับผมใส่ลงไปเลยครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง อ่ะห่อก่อนนะ โอ้โห แล้วพริกก็
เอาเร็ว
กินพริกลอยมาเลย
กล่อมได้ไงอ่ะ
โอ้โห อันสามครับ สุดยอด เรื่องผัดกะเพราอ่ะ แต่ได้เวลาสมควรที่เราต้องตัดสินว่าใครเป็นที่หนึ่ง ใครเป็นที่รอง ใครเป็นที่โหลครับ มา คุณขอประกาศผู้ชนะ ของเมนูขนมปังกินกับไส้อะไรอร่อย นี่ครับผม หมายเลขหกครับ ผู้ชนะ <laughs> นะครับ เข้ากันสุดแล้วครับ อันที่สองคือ น้ำปลาครับผม อันสุดท้ายมันไม่ดีเลย แต่สำหรับผู้ชมทางบ้านนะครับ คิดว่าไอ้สามอันเนี้ย อันไหนดีอ่ะ ก็แล้วแต่ผู้คนจะคิดแล้วครับ เพราะว่า แล้วแต่ความคิดเรา แต่เนี่ย เนี่ยมันคืออะไร มันคืออะไร <laughs> มันคืออะไรครับ เอาละครับ จบเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยครับ ที่เราได้รีวิว ขนมปังกินกับไส้อะไรแล้วอร่อยครับ แล้วคุณพวกคุณอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์ให้พวกผมด้วยนะครับ รอคลิปหน้าจะเป็นอะไร เราไม่รู้ไปดูกันนะครับ สวัสดีครับ